สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับแอดมินมังกรวันนี้น้องแอดมีรถเข้ามาแนะนำคือ FORD Ranger เป็นแคปสองประตูปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ เป็นรถคันสีดำมาพร้อมกับสติกเกอร์ตัดกับสีรถ ขาวแดงและตรงกระจังหน้านะครับมีตัว อักษรอังกฤษที่เขียนว่า Ranger กระจังหน้าเป็นรังผึ้ง ตัดขอบด้วยสีแดงสวยงามมากครับคันนี้ แล้วมาตรงกลางนะครับเป็นโลโก้ Ford สีน้ำเงินสวยๆเลย
ต่อด้วยไฟไหม
สำหรับไฟคันนี้นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวโคมเลยเป็น สำหรับไฟเลี้ยวคันนี้นะครับทำไมครับ
ไฟหน้ารถ
สำหรับไฟ เอา
สำหรับไฟหน้ารถนะครับ
โอเคสำหรับไฟหน้ารถคันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวมาในตัวเลยคือแถบสีตรงนี้ มาดู ที่ล้อแม็กกันนะครับเป็น ล้อแม็กของ Ford จากศูนย์เลยนะครับสีดำ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านข้างรถ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีดแล้วก็ กระจกนะครับไม่มีไฟเลี้ยวในตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้ว เป็นสีดำเข้ากับตัวรถ แล้วก็ด้านข้างมีสติกเกอร์ สวยๆตัดกับสีรถ สำหรับสติกเกอร์นะครับยาวมาถึงด้านหลังเลย ด้านหลังก็มี สติกเกอร์สีแดงกับสีสีขาวมุกหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นมือเปิด เปิดได้ปกติ แล้วก็มีโลโก้ Ford ตรงกลางใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับไฟ ท้ายนะครับ เป็นโคมสามดวงตรงกลางเป็น ไฟเลี้ยว ข้างบนเป็นไฟเบรกด้านล่างเป็นไฟถอยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดจะพาไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสอง เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เรามี เบรก เอ บี เอส จากโรงงานมาให้เลยสภาพเครื่องเดิมๆ ไม่มี แต่งอะไรมาเพิ่มนะครับคันนี้ แล้วก็ ขาค้ำฝากระโปรงนะครับเป็น ระบบโช้คมาให้ สวยๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในของรถกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปในรถนะครับ ตรงนี้เรามีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมกับตัวหนังสือ Ranger แล้วด้านบนนะครับ ด้านบนมีเสาวิทยุแล้วก็สติกเกอร์ตรงกลาง สำหรับด้านในนะครับ ที่นั่งด้านหลังเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับ เบาะฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับยังเป็น เบาะผ้าธรรมดาอยู่นะครับคันนี้ ประตู ด้านข้างนะครับ มีที่ปรับกระจกอัตโนมัติ แล้วก็ มีที่ล็อกประตู ส่วนตรงเปิดประตูนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เปิดได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดกันเลยนะครับ สำหรับ หน้าปัดคันนี้นะครับอ, ออกแบบมาเป็น มีหน้าจอตรงกลางบอกอ กิโล ทำไมสำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับ มีหน้าจอตรงกลางบอกสถานะของรถต่างๆ บอกอ การเข้าเกียร์บอก กิโลที่เราขับไปแล้ว แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น บอกวัดรอบ แล้วก็วงกลมด้านขวาจะเป็นบอกความเร็วที่เราขับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีด เวลาเราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ เราดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็หักมาด้านซ้ายแล้วก็ ผลักขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเกียร์ถอย เกียร์หนึ่งก็เข้าธรรมดาเลยครับ ไม่ต้องดึงอันนี้ขึ้น แล้วก็ เป็น แล้วก็คันนี้นะครับ เรามีหน้าจอ สัมผัสมาให้ พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ด้านล่างลงมานะครับ จะเป็น ที่ปรับแอร์อัตโนมัติ มาให้ แล้วก็ พร้อมอช่องเสียบ ยู เอส บี มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับสำหรับพวงมาลัยคันนี้ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยเลย แล้ว เรามีที่เพิ่มเสียงลดเสียงหรือ อรับโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางพวงมาลัยนะครับ มีโลโก้ Ford สวยๆมาให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เรามีลำโพงมาให้ถึงหกตัวด้วยกันนะครับ จะพามาดูนะครับ คือ สำหรับคันนี้นะครับ มีลำโพงหกตัวด้วยกันนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ หนึ่งตัว แล้วก็ด้านหน้านะครับ อยู่ตรง ฝั่งประตูคนขับหนึ่ง สองนะครับ รวมสองฝั่งเป็นหกตัวนะครับคันนี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร หากต้องการรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลสกลนคร ขอบคุณครับ